สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้ภาวนาด้วยบทสดุดีที่ แปดสิบเก้า ซึ่งจะยาวเป็นพิเศษนะครับวันนี้ในหัวข้อบอกคำอธิษฐานภาวนาขอให้พระเจ้าทรงระลึกถึงพระสัญญานะครับ ก็บอกไว้ดังนี้ก็บอก ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญความรักมั่นคงของพระยาเวห์ตลอดไปปากข้าพเจ้าจะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกยุคทุกสมัย ข้าพเจ้ากล่าวว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ไว้อย่างมั่นคงในสวรรค์ พระเจ้าตรัสว่าเราทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือกสรรไว้สาบานกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าเราจะให้เชื้อสายของท่านเป็น เชื้อสายของท่านมั่นคงอยู่เป็นนิจจะสร้างบัลลังก์ของท่านให้มั่นคงอยู่ทุกยุคทุกสมัย ข้าแต่พระยาเวห์สวรรค์สรรเสริญปาฏิหาริย์ของพระองค์ ที่ชุมนุมผู้ศักดิ์สิทธิ์สรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ผู้ใดในฟากฟ้าจะเปรียบได้กับพระยาเวห์ผู้ใดในบรรดาทูตสวรรค์ เป็นเหมือนกับพระยาเวห์ พระเจ้าทรงน่าสะพรึงกลัวในที่ประชุมของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามในหมู่ผู้ห้อมล้อมพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าจอมจักรวาลผู้ใดจะเสมอเหมือนพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ผู้ทรง ทรงอานุภาพความเชื่อความซื่อสัตย์ห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงควบคุมความพยองของมหาสมุทรทรงปราบคลื่นใหญ่ที่ปั่นป่วนให้สงบลงพระองค์ทรงเหยียบ ราหับไว้เหมือนเป็นศพ ทรง ขับไล่ศัตรูให้กระจายไปด้วยพระกรทรงฤทธิ์ของพระองค์สวรรค์เป็นของพระองค์และแผ่นดินก็เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างโลกและทุกสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ให้มั่นคงพระองค์ทรงสร้างทิศเหนือและทิศใต้ภูเขาทาโบ และเฮอร์โมนก็โห่ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ พระพาหาของพระองค์เข้มแข็งพระหัตถ์ของพระองค์ก็ทรงฤทธิ์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูขึ้นสูง ความเที่ยงธรรมและ พระวินิจฉัยเป็นฐานแห่งพระบัลลังก์ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์เดินนำหน้าพระองค์ประชากรที่รู้จักเฉลิมฉลองพระองค์ ย่อมเป็นสุขข้าแต่พระยาเวห์เขาดำเนินชีวิตในแสงสว่างแห่งพระพักตร์พระองค์ เขายินดีในพระนามตลอดวันเขาภูมิใจในความเที่ยงธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นเกียรติยศและทรงเป็นพละกำลังของเขา พระองค์โปรดปรานเขาจึงมีชัยชนะใช่แล้วพระยาเวห์ทรงเป็นโล่กำบังของเรา พระองค์พระองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอลทรงเป็นกษัตริย์ของเราครั้งหนึ่งพระองค์ตรัสใน นิมิตแก่ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ว่า เราให้ความช่วยเหลือแก่นักรบผู้หนึ่งเราเชิดชูหนุ่มคนหนึ่งขึ้นจากประชากร เราพบดาวิดผู้รับใช้ของเราและเจิมเขาด้วยน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ของเราใช่แล้ว มือของเราอยู่กับเขาเสมอ และแขนของเราเป็นพลังของเขาจะไม่มีศัตรูใดที่มีชัยชนะเหนือเขาคนอธรรมจะไม่ข่มเหงเขา เขาจะบดขยี้ศัตรูต่อหน้าเขา และจะฟาดฟันผู้ที่เกลียดชังเขาความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา อาศัยพระอาศัยนามของเราพลังของเขาจะประสบแต่ชัยชนะ เราจะขยายอำนาจของเขาไปจดทะเลและให้แม่น้ำเป็นเขตปกครองของเขา เขาจะเรียกเราว่า พระองค์คือพระบิดาของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าและทรงเป็นศิลาที่ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นเราจะแต่งแต่งตั้งเขาให้เป็นบุตรคนแรกของเราเป็นกษัตริย์สูงสุดบนแผ่นดิน เราจะรักษาความรักมั่นคงของเราไว้สำหรับเขาเสมอ พันธสัญญาของเรา กับเขาจะตั้งมั่นตลอดไป เราจะสถาปนาเชื้อสายของเขาไว้ตลอดกาลบัลลังก์ของเขาจะคงอยู่ตราบเท่าสวรรค์ ถ้าบุตรของเขาละทิ้งธรรมบัญญัติและไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของเรา หากเขาละเมิดกฎข้อกำหนด และไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของเราเราจะใช้ไม้เรียวลงโทษการล่วงละเมิดและใช้แส้ลงทัณฑ์ความผิดของเขา แต่เราจะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราจากเขา และจะไม่ทำลายความซื่อสัตย์ของเราเลย เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาเราจะไม่เปลี่ยนคำพูดที่ออกจากปากของเราเราสาบานไว้ครั้งหนึ่งซึ่งจะมีผลตลอดไป โดยอ้างความศักดิ์สิทธิ์ของเราเราจะไม่กล่าวเท็จต่อดาวิดอย่างแน่นอนเชื้อสายของเขาจะดำรงอยู่ตลอดไปบัลลังก์ของเขาจะคงอยู่ต่อหน้าเรา เหมือนดวงอาทิตย์เหมือนดวงจันทร์ที่คงอยู่ตลอดกาลเป็นพยานที่ซื่อสัตย์บนฟากฟ้า แต่พระองค์กลับทรงผลักไส ไม่ยอมรับและยังกลิ้วผู้รับเจิมของพระองค์ด้วย พระองค์ทรงเลิกพันธสัญญาที่ทรงกระทำไว้กับผู้รับใช้พระองค์ทรงทิ้งมงกุฎของเขาให้แปดเปื้อนที่พื้นดิน พระองค์ทรงทำลายกำแพงทั้งหมดของเขาและทรงทำให้ป้อมปราการของเขาพังทลายทุกคนที่เดินผ่านทางนั้นก็มาปล้น เขาเป็นเป้าให้เพื่อนบ้านเยาะเย้ย พระองค์ทรงชูมือขวาคู่อริของเขาขึ้น ทรงให้ศัตรูทุกคนของเขายินดี พระองค์ทรงบันดาลให้ดาบของเขาทื่อ ไม่ทรงพยุงเขาในการรบ พระองค์ทรงถอดความรุ่งเรืองไปจากเขา ทรงคว่ำบัลลังก์ของเขาที่พื้นดิน พระองค์ทรงทำให้เขาตายในวัยเยาว์ และให้เขารับความอับอายอย่างใหญ่หลวง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงซ่อนพระองค์อยู่อีกนานเพียงใด พระพิโรธยังคงร้อนระอุเหมือนไฟตลอดไปกันนั้นหรือ โปรดทรงระลึกว่าชีวิตของข้าพเจ้านั้นสั้นนัก เหตุใดพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนให้เปราะบางเช่นนั้น มนุษย์ทุกคน คนใดจะมีชีวิตอยู่และไม่พบความตาย ผู้ใดจะช่วยตนให้พ้นจากอำนาจ ของแดนมรณะได้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักมั่นคงในอดีตของพระองค์อยู่ที่ใด ความซื่อสัตย์ที่ทรงสาบานต่อดาวิดอยู่ที่ไหน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงระลึกถึงการสบประมาทที่ผู้รับใช้พระองค์ได้รับ ข้าพเจ้าเก็บการใส่ร้ายของประชาชาติทั้งหลายไว้ในใจ ข้าแต่พระยาเวห์ ศัตรูของพระองค์เยาะเย้ยผู้รับเจิมของพระองค์ เขาคอยตามไปเยาะเย้ยไม่ว่าผู้รับเจิมจะไปทางไหน ขอถวายพระพรแด่พระยาเวห์ตลอดไป อาเมน อาเมน ครับพี่น้องก็บอกว่ายาวนะครับ วันนี้ก็ยาวมากนะครับสำหรับบทสดุดีบทนี้ แต่ว่าก็มีเนื้อหาสาระนะครับที่สำคัญเลยคำอธิษฐานภาวนา ขอให้พระเจ้าระลึกถึงพันธสัญญาถึงพระสัญญาที่ได้เคยให้สัญญาไว้กับดาวิดนั่นเอง บทสดุดีบทนี้เป็นบทภาวนาที่เกี่ยวกับ กษัตริย์ในรูปแบบของคำอ้อนวอนของประชากร เมื่อกษัตริย์ในราชวงศ์ดาวิดต้องประสบความพ่ายแพ้ต่างๆนะครับ เนื้อเพลงจึงเท้าความถึงพระสัญญาที่ได้ทรงกระทำไว้กับกษัตริย์ดาวิดแล้วก็ทรง แสดงความและก็แสดงถึงความข้องใจที่ทำไมพระองค์จึงดูเหมือนว่าทรงผิดสัญญาทรงไม่ช่วยเหลือทรงทำไมต้องให้กษัตริย์นั้นต้องประสบความพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศ ประชาชน อย่างไรก็ตามนั้นประชาชนก็ยังไม่หมดหวังก็ยังมั่นใจและทรงภาวนาต่อไปวอนขอพระเจ้าให้ให้พันธสัญญาที่เคยวางไว้กับดาวิดนั้นเป็นจริงให้รื้อฟื้นพันธสัญญานั้นขึ้นมาใหม่ขอพระองค์ทรงทำให้พันธสัญญานั้นเป็นจริงคือพระสัญญาของ การช่วยเหลือพงศ์พันธุ์กษัตริย์ของดาวิดลูกหลานของดาวิดนั่นเองนะ และในเวลาเดียวกันสำหรับพวกเราในสมัยนี้ที่เราเป็นในสมัยพระธรรมใหม่เนี่ยพระสัญญานี้ก็สำเร็จแล้วก็เป็นจริงด้วยใน พระเยซูเจ้าซึ่งเราถือว่าเป็นโอรสของกษัตริย์ดาวิดพระสัญญาที่บอกว่าเป็นจริงนั้นก็คือพระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งพระองค์เสด็จมาและกอบกู้ พวกเราให้พันธสัญญานั้นสมบูรณ์ด้วยการมามอบชีวิตมาช่วยเหลือและก็มาไถ่กู้เราให้พ้นจากความพ่ายแพ้ความตายจากบาปจากความผิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง บทสดุดีบทนี้จึงเป็นคำภาวนาที่เหมาะสมกับพระศาสนจักรเหมือนกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระศาสนจักรในที่ต่างๆซึ่งเวลานี้ใช่ไหมก็มีหลายหนหลายแห่งที่กำลังถูกเบียดเบียนใช่ไหมกำลังถูก ข่มเหงคริสตชน ก็จะใช้บทสดุดีบทนี้ ลำพึงถึงพันธสัญญา ที่ให้ไว้กับกษัตริย์ดาวิดก็ได้นะครับบนบนบทภาวนามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ที่พระคริสต์เจ้านั้นจะทรงสัญญากับเปโตรที่ได้เหมือนกันในที่สัญญากับเปโตรไว้ว่าจะไม่มีอำนาจใดชนะพระศาสนจักรได้และนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องทุกคนนะครับมีความ เข้มแข็งมั่นคงและก็เจริญชีวิตแม้อยู่ในท่ามกลาง การเบียดเบียนการผจญล่อลวงความยากลำบากในสิ่งที่เราจะต้องออกแรงนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ